วันนี้มาชมโคกหนองนานะครับ
ลากไปทางกกพร้าว
โคกหนองนา พอดีเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านหนึ่งหลัง
มันสัพพะทวนเด้ล่ะ
ย่านมันตากแดด
ไฟไหม้บ้านน็อคดาวน์นะครับ หลังหนึ่งเลยมา ลงหนอง กำลังตึกแห
โอ้ย หว่านอยู่ บาดแรกแหบ่
ปลาเต็มเลย บาดเดียว เกิดเหตุการณ์ไฟลัดวงจรนะครับ บ้านน็อคดาวน์ เสียหายไปหลังหนึ่ง ก็ดับเพลิงสิมาก็เบิดพอดีออดสอด
สาดใส่อยู่ อยู่หนองสาดใส่ ตัวมันสิสอดฝาได้ มันไหม้ มันไหม้ทั้งเทิงก้อน ถ้าสมมุติว่ามันหันหน้าใส่ มันสาดเข้าประตูเลย
เลี้ยงปลาในนาข้าวด้วยนะครับ โคกหนองนา ปลาเยอะแยะเลย เยอะมาก อื้อหือ
รถดับเพลิงเป็นผู้มาตัด
ปลาเยอะครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะลงให้ชมใหม่ โคกหนองนา สวยงามมากครับ และบริเวณทางเข้า
ก็เห็นอยู่ตอนเฮ็ดก็ดี
เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านน็อคดาวน์ด้วย ในโคกหนองนานะครับ หลังนี้แหละครับ ยุบลงหมดเลย คลิปนี้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ